วันนี้เราจะทำห้องน้ำสไตล์แคมปิ้งกันนะครับ เราจะมาดูว่าค่าแบบค่าของหน้าตารูปร่างหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ไป Step one ของผมเลยนะครับ ผมก็จะหา reference ก่อนสิ่งที่ต้องการสิ่งในฝันของผมนะครับ ว่าห้องน้ำสไตล์แคมปิ้งของเราหน้าตาจะเป็นยังไง ผมก็เลยไปคัดมาหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ มีความเป็นแคมปิ้งมี flysheet มีเต็นท์เนี่ยผ้าใบเต็นท์เนี่ยอยู่ด้านบน เราก็มาออกแบบนะครับว่า ด้วยพื้นที่ของเราเนี่ยที่เรามีเนี่ย มันจะกี่เมตรดีห้องน้ำนี่ควรจะกี่ห้องใช้โครงสร้างอะไรพื้นเป็นยังไงนะครับ เพื่อเราจะได้บอกพี่ช่างถูกว่า ขนาดเท่านี้ ดีไซน์ประมาณนี้เพื่อจะได้รู้อีกว่าเราจะซื้อวัสดุอุปกรณ์ในราคาเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อกที่เราจะมาก่อเป็นผนังนะครับ ซึ่งผมก็เลือกเป็น อิฐมวลเบานะครับ เพื่อจะง่ายและเร็วในการทำนะครับ เร็วข้อดีของมันก็คือนั่นแหละมันอาจจะแพงกว่าแต่มันเร็วในการทำเราก็จะเสียค่าแรงช่างที่ถูกกว่าที่น้อยกว่าน้อยวันกว่า ผมก็เลยเลือกที่จะเป็นอิฐมวลเบาแล้วผมก็ใช้ เขาเรียกว่าอะไรกิ่งไม้ขอนไม้ที่เราหาได้แบบฟรีๆเนี่ยมาทำเป็น partition ตัวกันสายตาด้านนอกนะครับแล้วก็ทำมาเป็นเสาอีกเพราะเราคงไม่มีตังค์ซื้อเสาไม้ มาเป็นเสาเพราะเสาต้นนึงก็หลัก500 พันนึงนะครับเราก็เลยหา กิ่งไม้ที่มันเขาตัดกันในหมู่บ้านเนี่ยมาเป็นเสาไม้แล้วก็ผมก็จะเลือกหลังคาเป็นหลังคาลอนคู่เป็นเฉียงเป็นแบบเพิงหมาแหงนส่วนตัวนี้ที่ผมกำลังออกแบบอยู่ก็จะเป็น เรื่องระบบท่อน้ำทิ้งท่อที่ออกมาจากห้องอาบน้ำท่อมาจากห้องส้วมอะไรเงี้ยว่ามันใช้กี่ท่อต่อมาประมาณไหนแล้วก็มีท่อ ไว้ล้างมืออยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็ดีไซน์ เพื่อเราจะได้วัดด้วยว่าเราจะซื้อท่อประมาณไหนท่อกี่เมตรอะไรเงี้ยจะได้บอกพี่ช่างถูกด้วยพี่ช่างก็จะได้ช่วยเราคิดอีกทีว่าเฮ้ยต่อแบบนี้มันง่ายกว่าแบบนี้แบบนู้นง่ายกว่าแบบนู้นนะครับ มาแล้วครับ แมคโครของเรา นี่นะครับเวลาเราจะให้พี่แมคโครมาเราก็ควรจะ วาดบอกตำแหน่ง วันนี้ผมจะทำห้องน้ำนะครับ ถ้าขุดก็คงนานมากใช้คน เวลาประมาณหลายหลายวันมากเสียค่าแรงในการขุดถ้าเราขุดเองก็ อาจจะหลายวันมากไม่มีเวลาไม่มี แรงขนาดนั้นเราก็เลยต้องใช้เครื่องทุ่นแรง โอเคมานะครับ เราก็ให้พี่แมคโครเคลียร์หญ้าปรับพื้นที่นะครับเราจะได้วางแผนถูกว่าไอ้บ่อเกิบที่เราวัดไว้เนี่ยควรอยู่ตรงไหนห่างกันกี่เมตรนะครับเราก็ให้พี่แมคโครได้ขุด เพื่อประหยัดเวลาของเราแล้วก็วันนี้ก็จะให้พี่แมคโคร ขุดเป็น ท่อรางน้ำทิ้งต่อยาวเข้าไปเพื่อ เป็นน้ำทิ้ง ต่อในระบบน้ำเสีย ด้วยนะครับแล้วก็มีเพิ่มอีกก็คือขุดเป็นหลุมๆริมรั้วไว้นะครับเพื่อให้มัน เราจะเอาต้นไม้ กระบองเพชรเนี่ยลงไว้ริมรั้วหรือต้นไม้ที่เราอยากจะปลูกเนี่ยลงไว้ริมรั้วเราจะได้ไม่เสียเวลาขุดอีกวันนี้ก็ให้พี่แมคโครปรับพื้นที่เคลียร์หญ้าเรียบร้อยหญ้านี่เราก็ไม่ได้เอาไปทิ้งไหนนะครับ เราก็เก็บมันไว้ครับเพื่อให้พี่แมคโครเนี่ยเขาดันไปสุดนู่นเป็นกองฟางให้เรา หญ้าเราจะได้เอามาคุมแปลงผักได้มาคุมดินได้ช่วยลดปัญหาเรื่องหญ้าขึ้นอีกแล้วเราก็เอามาเป็นปุ๋ยได้อีกก็มีประโยชน์มากมายก็เดี๋ยวเราไป ซื้อของกันดีกว่าไปซื้อของเตรียมว่าโครงสร้างไม้หน้าต่างประตู เป็นยังไงแล้วเราก็จะกลับมา ให้พี่เขา พี่ช่างให้พี่ช่างเขาประกอบขึ้นเป็นโครงสร้างของห้องน้ำแคมปิ้งอีกทีนะครับ ไปนี่ครับเป็นอีกหนึ่งการ save การประหยัดผมมาหาหลังคาผมก็มาเลือกซื้อหลังคามือสองครับ หลังคาอย่างนี้ก็แผ่นละ20 บาท บางที่ก็อาจจะขาย10 บาท15 บาทแล้วแต่ แล้วผมก็มาซื้อคาน ซื้อประตูเก่าด้วยวันนี้ก็จะมาหาคานกับประตูเก่า ที่นี่คานก็พวกไม้หน้าสามเก่า วงกบเก่าอย่างนี้มันก็จะถูกกว่าเราซื้อมือหนึ่งถ้า feel เราอยากจะได้ feel แบบ ไม่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วเราอยากได้ราคาถูกอันนี้แหละที่สำคัญเราก็มาเอา มีให้จับจ่ายไซส์สอยเยอะแยะ นี่แหละครับคือการหาของการสร้าง ที่พักสไตล์ผม ก็อยากจะให้ดูดีหน่อยเพราะว่าเราอาจจะเปิดเป็นพื้นที่ให้คนอื่นเข้ามาเราก็อยากจะทำห้องน้ำให้มันดูดีหน่อยมาประยุกต์ใช้ในราคาที่เหมาะสมที่เรามีตังค์ ก็ลองไปปรับใช้ดู อันนี้อยู่เลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์ ไปชัยไอสุวรรณภูมินี่ก็แต่ทุกที่ทุกจังหวัดก็น่าจะมีร้านไม้เก่าลองไปใช้ดูลองไปประยุกต์ใช้ดูนี่วันนี้ผมก็ได้อันนี้มา นี่ก็เป็นประตูไม้เก่าอันนี้เป็นทำห้องน้ำ อันนั้นก็เป็นบานหน้าต่างอันนี้ก็เป็น ไม้หน้าสามทำคาน แล้วก็มีนี่ หลังคา ลอน ที่ใช้ นั่นแหละครับไปลุยกันต่อ นี่นะครับในเวลา1 ชั่วโมงครึ่ง รถแมคโครก็สามารถขุด หลุม บ่อเกลิบและท่อน้ำทิ้งเราได้โอ้ถ้าใช้คนนี่สงสัยนี่ขุด3 วันยังไม่เสร็จเลยครับเนี่ย นี่นะครับ ตังมีน้อยก็ต้องคิดเยอะๆวางแผนดีๆนะครับออกแบบดีๆ นี่ครับ พี่เขากำลัง วางท่อ ทำห้องน้ำอยู่นะครับ จะได้รู้ว่าท่ออยู่ตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะครับ วันนี้ภารกิจอะไรครับพี่เข้ม มีชื่อตอนไหมครับวันนี้ <laughs> วันนี้คิดไม่ออกเลย นี่นะครับก็จะมี พี่ช่างเขา2 คน วางระบบห้องน้ำอยู่ ตอนนี้คนอาจจะไม่รู้หรอกมันคืออะไร รอให้เห็นรูปร่างหน้าตา อันนี้เป็น ท่ออี อันนี้ท่อน้ำทิ้ง ลายลงมาอันนี้คือท่อน้ำทิ้ง ไอตัวเล็กๆคือท่อก๊อก เพื่อวางไว้จะได้เทปูนทีเดียว ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ วิวบรรยากาศ ช่วงที่พี่เขาทำพื้นฐานพื้นล่างประปากันไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปทำประตูกันนะครับ ไปประตูห้องน้ำตัวประตูห้องน้ำนะครับผมก็ใช้ ตัวหญ้าคา มาทับซ้อนบนประตูอีกทีจะได้ฟิลความธรรมชาติความแบบ natural นะครับจะได้มีความสวยงามเข้ากับแคมป์เข้ากับขอนไม้ตอไม้ที่เราจะตกแต่ง แคมป์และฟาร์มของเราอีกทีผมก็เลยเนี่ยครับเอามาติดที่ประตูครับมอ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 บ ความฮามีอยู่ว่า เราทำ ผิดฝั่งสลับกัน ไอ้นี่มาฝั่งนี้ไอ้นี่มาฝั่งนี้ นี่นะครับทำเองนะมันก็จะได้ประสบการณ์ของการผิดพลาดและความผิดพลาดมันจะเป็นครูให้เรา ไปครับแก้ครับ แล้ววันนี้ครับเป็นวันที่ เริ่มทำห้องน้ำเริ่มเทปูนห้องน้ำนี่ เทพื้นก่อน ก็ขัด มันบางส่วนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นการก่ออิฐขึ้นไป ก่อขึ้นไป วันนี้ก็ทำเสาตั้งเสา เทพื้นล่างเทพื้นล่างล่างของเราของผมก็ประมาณสัก 2-3 นิ้วความหนาของมัน นี่ ความสูงก็ประมาณสัก2 เมตร2 เมตร 50 2 เมตร 30อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดูต่อกันครับ เราก็ไปหาตัวอย่างแบบบ้าน reference มาที่เราอยากได้นะครับ พื้นผิว texture เป็นแบบไหนเราจะได้บอกพี่ช่างถูกนะครับ
สอนผมบ้างเลยพี่ ปาดยังไงครับปาดขึ้นก่อนเหรอ ขึ้นก่อนแล้วก็ปาดลง แล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ
เราต้องทำให้มันบางหรือมันทำให้เราเรียบหรือว่าไงครับหรือแล้วแต่เราเลย
แล้วแต่เราจะเอาหนาก็ได้
จะเอาบางก็ได้ ขึ้นไปก่อนปั๊บแล้วก็ปาดปึ๊บ ครับขอเจมลองบ้างเลยครับ เอาอันนี้ตัดขึ้นมา
ครับ
บัฟอย่างนี้ แล้วไงต่อครับให้มันอยู่อย่างนี้
ครับ
แล้วปาดขึ้นไป
เลย
เฮ้ย อะไรวะ ทำไมไม่เป็นเหมือนที่เลยหรือว่าศิลปะไม่มีอะไรถูกผิด
ถูกแล้วครับถูกแล้ว
แต่เราก็ต้องรีบให้มันอย่าให้มันแข็งอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ ต้องให้มันมีน้ำด้วย ติดไม่ขึ้น
อ๋อใช่ ถ้าไม่มีน้ำมันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ มันอย่างนี้นี่เองแล้วไอ้พวกแข็งๆเราเอาไว้ไหนอะพี่
ภายในถังนะเดี๋ยวปั่นอะไร
<laughs>
แล้วพี่ช่างก็ทำห้องน้ำให้เราเสร็จประมาณนี้นะครับงานต่อไปคืองานของเราแล้วครับงาน decorate งานตกแต่งครับของถนัดของชอบของผมเลยอยู่ได้เป็นวันๆตกแต่งเดี๋ยวเราก็จะตกแต่งกันโดยเอาขอนไม้เนี่ยครับที่เรากำลังขนมาสะสมมาตอไม้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพื่อจะเอามาทำตกแต่งเป็น partition เป็นเคาน์เตอร์หน้าตรงที่ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เก็บสะสมมาจากที่ชาวบ้านเขาตัด ทิ้งไว้ในหมู่บ้านนะครับก็ เนี่ยครับเขาเรียกว่าเงินน้อยเราต้องใช้ไอเดียเยอะนี่ครับแล้วผมก็ขุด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 ไปเรื่อยเพื่อเราจะเอากิ่งไม้ยาวๆเนี่ยครับมาเป็นตัวคั่นข้างหน้าบังสายตาให้กับห้องน้ำของเราเวลาคน ที่จะมาเข้าห้องน้ำ คนด้านนอกก็จะมองไม่เห็นเพราะว่าเราเอากิ่งไม้พรางตามันไว้นะครับก็ทำธงเป็นทางเข้าว่าแบบ หญิงหรือชายอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เอากิ่งไม้นะครับ ลง หลุมที่เราขุดไว้ร่องที่เราขุดเนี่ยเราก็ตัดหา จังหวะการจัดวางให้มันสวยงามเอากิ่งไม้เท่าที่ มีอะไรเราก็ต้องมาดีไซน์เท่าที่มีให้ได้อย่างนั้นนะครับเสร็จไปแล้วก็เอาดินมากบ ตอกมันให้แน่นนะครับให้มันอยู่ทรง ให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งก็มามันไปอีกแบบนึงครับ นี่นะครับแล้วเราก็เอาตอไม้ที่ได้มาไปวางตรงเคาน์เตอร์นะครับตรงเคาน์เตอร์ตรงอ่างล้างมือเดี๋ยวเราจะเอาภาพมาให้ดูว่าพอทำเสร็จเคาน์เตอร์อ่างล้างมือหน้าตามันจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับพอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่างน้ำเราก็ได้มาจากพี่ครับพี่เขาบริจาคอ่างน้ำมาแต่เราก็เปลี่ยนหัวก๊อกใหม่ขัดให้ดีๆเพราะว่าอ่างน้ำมันก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วก็ซื้อกระจกมาใหม่กระจกก็ประมาณ 400-500 บาทเป็นชุดเซ็ตแบบถูกๆไม่แพงมากข้างหน้าจะมีกิ่งไม้ที่เรามาใช้นะครับมีธงทางเข้าผู้หญิงผู้ชายเรียบร้อยนี่อ่างน้ำ ก็สวยงามดีนะครับเห็นไหมเนื้อปูน texture มันจะเป็นสีขาวแบบไม่เรียบไม่ร้อยเท่าไหร่ ไอ้นี้ครับ โอ้โหโถไอ้นี้เราก็เปลี่ยนฝาใหม่ขาวสะอาดสวยงามส่วนห้องอาบน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างดีนะครับ ก็เสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับสิ่งที่คิดกับเมื่อทำเสร็จนะครับงบประมาณที่ใช้ก็โหหลายบาทเหมือนกันนะครับอย่างผ้าใบนี่ก็ 5,000 ถึง 6,000 บาทค่าของต่างๆที่ทำไม่ว่าจะเป็นอิฐมวลเบาสีปูน เทปูนท่อ PVC บ่อเกิบอ่างล้างมือก๊อกน้ำวาล์วน้ำเครื่องทำน้ำอุ่น อะไรอีกอะชักโครก ประตูห้องน้ำคาน ทุกอย่างทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 80,000 ถึง 90,000 บาท อันนี้ที่มันแพงนี่มันอาจจะรวมแพงค่าแรงด้วย ค่าแรงนี่ก็ใช้ประมาณ 3 ถึง 4 คนแล้วแต่บางวันนะครับ เราพยายามเร่งทำให้เสร็จ มันก็เลยต้องมีค่าแรงเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครอยากมีห้องน้ำเป็นของตัวเองนะครับ ถ้าเริ่มต้นทำตั้งแต่แรกมันก็อาจจะเสียค่าทำเยอะหน่อย ก็วางแผนกันให้ดีครับ ออกแบบกันให้ดี ใช้ของที่มีมันก็จะช่วยเราได้ หรือถ้าเราทำเองมันก็จะช่วยเราได้อีก ก็วันนี้ ประมาณนี้จ้ะ เราไปดูพื้นที่กันต่อดีกว่า
ส่วนอันนี้พี่ชายเขากำลังดีไซน์ให้เป็นกองฟางให้เราเป็นกองใหญ่ๆ เป็นคลังกองฟางเผื่อเราจะได้เอามา คลุมดินเวลาทำแปลงผัก เรารื้อหญ้ามา หญ้ารกก็ดีนะครับ การมีหญ้ารกเราก็จะมีวัสดุปลูก วัสดุทำแปลงได้เยอะ แต่ความเฟี้ยวของวันนี้คือให้พี่แมคโครนะครับ ช่วยทำเป็นสเต็ปขั้นบันไดก่อนไปถึงน้ำ จะได้มีสเต็ปมีที่กั้นจะได้ปักได้สวยงาม มีที่กางเต็นท์ เพลิดเพลิน เป็นไง ความเท่ของมัน นี่ถ้าใช้คนขุดนี่โอ้โหอาทิตย์หนึ่งไม่รู้จะขุดเสร็จหรือเปล่าดู การทำแบบคนจนก็คือการคิดเยอะๆ การวางแผนดีๆ เราได้ใช้ อย่างมีประโยชน์ อย่างวันนี้แมคโครก็ ค่า ไถค่าขุดแมคโครก็วันละ 3,500 ค่ารถอีก 1,000 ก็คือ 4,500 นั่นแหละ ทั้งวันตั้งแต่ 8 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็น ก็ดีกว่าเราจ้างคนขุด จ้างแรงงานขุดหรือเราขุดเอง บางครั้งขุดเองก็อาจจะดีกว่าได้ออกกำลังกายไม่เสียตังค์ ถ้าเผื่อใครแบบไม่มีต้นทุนจริงๆ แต่ใครมี ต้นทุนที่จำกัดและเวลาที่จำกัดที่จะต้องหาเงินเพิ่มหรือ ต้องเพาะปลูกอะไรบางอย่างแล้วการใช้แมคโครช่วยประหยัดแรงประหยัดเวลามันก็จะดีนะครับ